วันนี้ผมนำรถกระบะเกียร์ออโต้ยกสูงขับขี่สบายๆนะครับคันนี้ใครมาก่อนได้สิทธิ์ก่อนครับ สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับน้องยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมนำรถกระบะราคาถูกๆค่างวดก็เบาๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ จะเป็นรุ่นไหนนั้นตามผมมาชมเลยครับมา คันนี้คือ Toyota Hilux Revo Smart Cab ตัว E Plus นะครับ สองจุดสี่ นะครับคันนี้อ่าเป็นตัว Prerunner ตัวสูงนั่นเองครับผมอ่าคันนี้พิเศษมากนะครับออกรถศูนย์บาทแล้วนะคันนี้ฟรีดาวจัดโปรโมชั่นให้เลยนะครับมีคันเดียวนะครับคันนี้ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับผมผมเปิดราคาเลยแล้วกันผมเปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมได้รถปี สองพันสิบแปด หน้ายังรอหน้าร็อกโคแบบนี้เลยครับอย่างสวยเลยนะมาเรามาชมกันที่ออปชั่นคันนี้เลยนะครับอ่ะคันนี้มาดูที่ตัวรถนะครับตัวรถคันนี้เป็นรถสีเทานะครับผมสีเทาเดิมจากโรงงานเลยนะอ่าอย่างสวยเลยกระจังหน้าเป็นสีดำตัดกับโครเมียมโลโก้อ่าเป็นของโตโยต้าใหญ่ๆแบบนี้เลยครับผมอ่าอย่างสวยเลย อย่างดีด้านหน้านะครับผมอ่ามาตรงที่ไฟนะครับไฟจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับคันนี้อ่าอย่างเนียบอย่างสวยเลยนะครับผมด้านล่างก็เป็นไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะครับผมการส่องสว่างโคตรดีนะครับคันนี้มา เราตามมาที่ด้านข้างนะครับผม ด้านข้างก็จะเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมนะครับตัวนี้อ่ายางอย่างสวยเลยนะอ่าดอกยางยังใหม่เต็มเปี้ยนะครับดอกยางนี่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคันนี้คงทนจริงๆมาที่ด้านข้างอีกสักนิดนึงนะครับผมด้านข้างตัวนี้จะเป็นมือเปิดชุบโครเมียมนะครับผมกุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับปลดล็อกรถคลายล็อกรถกุญแจเดียวได้เลยมา ด้านข้างพิเศษอีกนิดนึงอ่าเพิ่มเติมนะครับมีบันไดข้างนะครับตัวสูงจะมีบันไดข้างแบบนี้เลยนะครับอ่าเหยียบขึ้นลงง่ายสะดวกสบายเลยนะ อย่างจำเลยนะคันนี้โคตรสวยอ่ะได้เกียร์ออโต้ด้วยครับคันนี้ ที่สำคัญออกรถฟรีดาวน์ด้วยนะครับคันนี้ศูนย์บาทมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตจัดได้เต็มหมดเลยอ่าเปิดแคปได้กว้างนะครับคันนี้อ่าเก้าสิบองศาเลยนะอย่างกว้างอย่างรู้เลย โอเค อ่ะ เรามาต่อกันที่ด้านหลังนะครับผม อ่า มาดูกันที่ด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับผมมีไฟเบรกจุดที่สามตรงกระบะท้ายตรงนี้นะครับผมเป็นสัญลักษณ์โตโยต้านะครับโลโก้ใหญ่ๆแบบนี้เลย ฝั่งนั้นจะเป็นรีโวตัว E Plus นะครับตัวนี้อ่าอย่างจำอย่างโคตรดีนะครับผม มีอ่าตรงนี้จะมีพิเศษหน่อยนะครับผมมีกล้องมองหลังให้นะครับผมสำหรับถอยหลังดูที่หน้าจอภายในได้เลยนะครับผมไม่ต้องมองหน้ามองหลังนะครับเห็นสะดวกสบายเลยอ่ามีกันชนท้ายให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับขึ้นลงง่ายนะครับมา จำเลยนะคันนี้ เรามาดูแม็กไลเนอร์กันหน่อยนะครับผมโอ้แม็กไลเนอร์อย่างสวยเลยนะอย่างสวยอย่างว้าวเลยนะอ่าการใช้งานมานิดเดียวเองอ่าใหม่กริบเลย มองดูแล้วด้วยสายตา การใช้งานแทบไม่มีนะคันนี้อย่างสวยเลยอ่าโอเค อ่ะเราไปต่อกันที่ภายในห้องโดยสารกันเลยครับเรามารับชมกันต่อที่ภายในนะครับอ่ะภายในคันนี้เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนเลยนะครับผม อืม สุดยอดมากเครื่องอย่างดีเลยครับอย่างนิ่มเลยสตาร์ทขึ้นมาครั้งเดียวรู้เรื่องอ่ะโอเคเรามาต่อกันที่คอนโซลภายในนะครับคอนโซลนี้จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับผมอย่างสวยเลยนะอ่าหน้าจอ ตัวนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับเครื่องเสียงของเขาเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับมีกล้องมองหลังสามารถดูที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่าอย่างว้าวเลยนะอ่าลงมาด้านล่างก็จะเป็นที่ปรับแอร์แบบมือนะครับผมอ่ามือปรับแบบนี้เลยเรียกแบบ manual นะครับผมระดับความเย็นแอร์ปรับได้เลยนะครับอ่าสำคัญมากๆตรงนี้เลยอ่าตรงนี้คือเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ขับขี่ง่ายเลยอ่าขับขี่สบายนะครับอืม แบบนี้เนี่ยไปเที่ยวเหนือล่องใต้ไม่ปวดขานะครับใช้ขาเดียวในการขับขี่นะครับผมอ่ามีปุ่ม Eco Mode Power Mode ให้นะครับอ่าเร่งแซงแล้วก็ปุ่มประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้ มาดูกันที่พวงมาลัยกันหน่อยครับผมอ่ะพวงมาลัยคันนี้จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมมีแอร์แบ็กอ่าสามลูกเลยนะครับคันนี้อ่าคู่หน้าอยู่ตรงคนขับสองลูกแล้วก็อยู่ตรงคนนั่งหนึ่งลูกนะครับผม อ่าอย่างแจ่มเลยนะคันนี้อ๋อทีนี้มาดูกันที่กระจกนะครับผมกระจกประตูนะครับจะเป็นปรับกระจกไฟฟ้านะครับผมอ่ามาที่เบาะนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมโอเคเลยอย่างนี้ อันนี้อย่างแจ่มเลยนะครับผมเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หกหมื่นสามร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าวิ่งมาน้อยมากๆนะครับ ใครได้ไปใช้งานต่อถือว่า โชคดีเลยคันนี้เราไปรับชมกันต่อที่ห้องเครื่องเลยครับ เรามาต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับอ่ะห้องเครื่องคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ดีเซลนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับอย่างสวยเลยอ่ามาแบบเดิมๆนี่ยังไม่ทันได้ล้างทำความสะอาดเลยนะครับอ่านี่แบบเดิมๆหมดเลยนะอ่าอย่างสวยเลยตัวนี้ ก็จะมีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้นะครับผมระบบช่วยเบรกกระทันหันนะครับผมช่วยในความปลอดภัยสูงสุดเลยนะในการเบรกของเรานะครับผมมามาดูกันที่คานหน้านะครับผมคานหน้าก็จะเป็นคานเดิมหมดเลยนะครับน็อตยังไม่เคยขันนะครับเม็ด อาร์ คิว ซี รูลมรูกลมรูเหลี่ยมนะครับอยู่หมดเลยนะครับผมอ่าเดิมหมดเลยนะครับเดิมทุกจุดจากโรงงานเลยนะคันนี้สวยมากๆเลยนะอ่าด้านข้างก็จะมีแผ่นเพจเดิมนะครับผมอ่าโตโยต้าหรืออ่าอีซูก็ต้องมีแผ่นเพจเดิมๆนะครับห้ามเปลี่ยนแปลงแผ่นเพจนะครับผมมอกมีครบนะครับอ่าด้านบนนะฝากระโปรงเรียบเนียนนะครับผมสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงฝากระโปรงไม่มีการขันน็อตออกจากฝากระโปรงมาเลยนะครับคันนี้ไม่เคยชนหนักชนเบาพลิกคว่ำจมน้ำไม่เคยเลยนะครับคันนี้ โอเค สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจคันนี้เลย Toyota Hilux Revo Smart Cab สองจุดสี่ ตัว E Plus นะครับคันนี้นะเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับเกียร์ออโต้นะครับใช้งานยกสูงเลยนะคันนี้อ่ะโอเคคันนี้นะครับผมเปิดราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมราคาโคตรเบานะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันสามร้อย บาทนะครับหรือจะผ่อนตลอดอายุสัญญา แปดสิบสี่ เดือนก็อยู่ที่ประมาณ แปดพันหกร้อย บาทนะครับคันนี้นะอ่าอย่างแจ่มอย่างสวยเลยนะอ่ะสำหรับโปรโมชั่นนะครับผมมีโปรโมชั่นออกรถฟรีดาวน์นะครับฟรีค่าจัดค่าโอนพรบนะครับอ่ามีภาษีพรบแถมให้เลยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับที่ชมคลิปผ่าน YouTube หรือแฟนเพจสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับสามารถฝากทำสัญญาได้เลยครับมีบริการฝากทำสัญญาถึงหน้าบ้านบริการส่งมอบรถฟรีถึงหน้าบ้านนะครับผมอ่าคันนี้อย่างแจ่มเลยนะอ่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับโทรติดต่อสอบถามผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ สอง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ผมน้องยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขอบคุณครับ